ครับออกรอบ EP นี้มาตี กอล์ฟของอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้มากวนของ บางไทรครับ ครับวันนี้
แต่รูป
ออกรอบออกรบนะครับ
พวกนั้นเลยกงสีใหญ่ของสับลีเลยพวก
แต่รูปตอนที่เป็นรองผู้ว่าตอนที่ถ่ายมานะ
มาตีที่สนามนอร์เทิร์นนะครับ ก็เรามี
มันใช่หรือเปล่าวะกูเห็นแล้ว
เอาบางไทรพี่นวยนะครับพี่ยศ
ไม่ได้ช่วยกันได้กระมังแล้ววันเนี้ย
นะครับแล้วก็สาวๆแคดดี้ครับ แล้วก็ปาหนอมนะครับ
ถ้วยได้ไม่รู้กระเป๋ากูได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวไปดูออกรอบออกรบนะแคดดี้เดี๋ยวไปกดด้วย ครับไปแล้วครับ
สองลูกสองลูกพี่หลุมแรกให้ไปคนละสองลูก
พี่หนอม มองดูเรือโอเค ครับ พี่หน่วยครับลองดู ชอบไหม พี่ยศครับ
เขา
น้องออฟครับ
เยี่ยม
โอเคสูงดีเว้ยให้สวยวะ
โอ้โห
ครับ พี่หน่วยพัดเบอร์ดี้โอเคครับ ชั่งน้ำหนักไว้ ให้เกาะไว้ แรงเหรอ คนละทางด้วย พี่ยศครับ
กี้ใช่ปะ
เหรออ๋อไม่ใช่เว้ย
หนอมเบอร์ดี้หรือพา
โอ้โห
ไปไหน
เอาใจเกีย น้องออฟครับเทพา
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ โอเคครับพาหลุมแรกนะครับ ออฟเราเยี่ยม พี่หน่วยครับเซฟพาครับ น้ำหนักดีเหมือนกันโอ้โหเลี้ยวก่อนวะโอ้โหมีกันบ้านครับซ้อม โอ้โห เลี้ยวซ้ายแน่นอน
เยี่ยม
เยี่ยม
ไม่สนธงว่าไปไหน
แพทหนูมากางร่มหน่อยมันเงา
ได้ได้
มันสะท้อน
เยี่ยมครับ ครับ มาหลุม12นะฮะเป็นหลุมที่2ของพวกเรา อีหน่วยช็อตแรกครับออกขวาหน่อยแต่น่าจะพ้น โอ้ยไม่พ้นนะครับ
สวยมากค่ะ
โอเคครับ
โอ้สวยมากค่ะ
เอ๊ะทำไมท่านมาตีตรงนี้ครับ
อ๋อผมร้อนครับ
อ๋อร้อนหน่อยนะครับ
ร้อนครับ
พี่หน่อยดับนะครับเดี๋ยวรอ วันหน้าขึ้นจาก หลุมนิดนึง พี่หน่วยขึ้นช็อต3โอเคครับเหวี่ยง มาขวานิดนึง พี่ยศขึ้นช็อต2สวยครับพี่ข้ามไหม โอเคเฮ้ยสวยครับ on ครับ on on ออฟขึ้นช็อต2ครับ โด่งดีดีดีสวยเว้ยออฟ เยี่ยม หนอมยกโด่งถึงไหมถึงไหม โอเค on ครับ
โอเคสวย
เฮ้ยแรงไหม
สวยสวยสวย โอ้
ลงไม่ลง
เกาะหลุมไหม
โอ้วิ่งกันนี่หว่า
ครับพี่ยศพัดเบอร์ดี้นะครับ
ลงแล้ว
เย้ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมพี่ยศนะครับ พัดเบอร์ดี้ได้ครับเยี่ยมครับ โอเค เบอร์ดี้คนครับออฟใจเย็น ดีครับเผื่อไว้แล้วเยี่ยม โอเค พาครับออฟพา สองพาติดนะครับเยี่ยม พี่หนอมนะครับ เบอร์ดี้ที่2มาแล้วมาแล้ว
วิ่ง
ไม่เลี้ยวครับพาไปครับ
โบกี้แล้ว
เป็นหน่วย save bogey เหมือนเราครับ
เรียบร้อย
เลยไป มาแล้วครับเจ้าของเบอร์ดี้หลุม12นะฮะเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากโอ้พัดลาย
สุดยอดมากสุดยอด
นะฮะตอนนี้ติด
เดี๋ยวก็มีหลุดครับเหนื่อยก็หมดแรง
โอ้เยี่ยมครับพี่ยศ
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวที่พี่ถามว่าไอ้นันมันหน้าตางี้ไงวะ พวกของดีของรางวัลเยอะด้วยดิ
มันจะมอง น้ำ
หลุม12
ไปสักครึ่งหนึ่งอะสู้ได้เลย
โอเค สวย
สองจึ๊กจะถึงแล้ว
หลุม13นะ
โอ้ สวยไหม สวยไหม
เลี้ยว
มุมดีได้สวย
ครับ พี่หน่วยช็อต2นะครับ
ๆข้ามน้ำไหม
ข้ามไหมดูด้วยข้ามไหมครับ
ตกน้ำ
ตกน้ำครับ น้องออฟช็อต2
โอ้
ตีใส่เข้าไปเลย
โอเค ครับสวยครับพี่ยศ
โอ้ยจะตกทรายไหม
ไม่ถึงนะ
โอเคค่ะ ไม่น่า โอ้
แรงแล้วครับหน่วยโห
ก็มาก่อนมาก่อน
ออฟ พัดพาครับ เฮ้ยดีเว้ย โอ้เยี่ยมเยี่ยม หน่วยชิปมาพี่หน่วย ปึ๊บ
วิ่งนะทำไม
พี่ยศเซฟพาครับเหมือนกันครับ ดูน้ำหนักครับ
ลึก
ออกซ้ายไปหน่อย
นี่
สวยนะเนี่ย
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
เกาะหลุม
พี่หน่วย
โยยังอีกแล้ว
ที่ครับ
ที่มืออยู่แล้วเหรอ
ขวาอยู่ครับ นิ่งๆไว้โอ้โหออกซ้าย ครับมาหลุม14พา4ครับ ทางตรง นมยังลาบอยู่ครับ โคหนอมครับ
โอ้ยดูสี
ออกขวาหน่อย พี่ยศหลุม14โอเคครับปลอดภัย
โอ้โห ตรงมากเลยค่ะ สวยมาก
กับพี่หน่วยช็อต2ครับ
อันนี้ป่ะคะ
หลุม 14
EP ที่ 45 Liar Hill ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ เข้าขวานิดนึงต้นไม้
โอ้ติดตาม
พี่ยศครับช็อตสอง ไปแล้วสวยครับสวยพี่ยศ บรรยายด้วยนะ
ใช่
ที่เท่าไหร่
ปอนันค่ะ ขึ้นช็อตสองที่110หลา ที่หลุม14โอเค น่าจะสั้นไปหน่อยนะ
วิ่งดิ วิ่ง
โอเค on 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 ค่ะ on
ของล้นครับอยู่ในป่าดงดิบครับ ออกมาแล้วครับของโปรหนอม ครับ มาดูลูกของเรานะครับขึ้นมา on สวยนะครับช็อตที่สองนะครับเดี๋ยวดู รอลุ้นเบอร์ดี้นะครับ มา น้องออฟครับ ช็อตสาม โปรหนอมช็อตสามด้วยนะครับ วิ่งไปเลยครับ โอ้ยเบาวะ ป่ายศครับ save par ครับป่ายศ มาแล้วแรงไหม แรงแรง ตัวขวา
ออกละซ้อมเลยอะไรพี่หนุ่ย
ปอนันพัตเบอร์ดี้นะคะที่หลุม 14
สนามของเราซ้อมเอาอีกอย่าเพิ่งท้อ
ดูกันว่าจะลงหรือจะเฉียด
ทีมเข้ามาใหม่อีก ไอ้แคดดี้ไปรอฝั่งนี้เลย
อ้าวลุ้นเบอร์ดี้ลุ้นเบอร์ดี้
อ๋อนี่เบอร์ดี้เบอร์ดี้
หาย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ย
เอ้ย
จับพี่หนอมมองดูเรือวิ่งดีครับ พี่หน่วย save bogey ครับ เอาละครับยังแรงอยู่อีก
โอเค
เยี่ยม ประยศครับ save bogey ครับ อึ๊บเยี่ยม ครับมา ที่หลุม15พา3นะครับระยะ ประมาณ160ครับ
ใส่ทุนกลับบ้าน
สวยอ่ะ
ได้นะ
ถึงอะไร
ถึงแล้ว หน่วยครับ
โอ้ย
ออกขวาครับ
ไอ้ดู
เอา หน้าผิดกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมุนยังหมุนยังเมื่อหันหน้าไป
เยี่ยม
เฮ้ยไอ้ยังไงตรง
โอ้ย หลังลูกโดนพื้น
อย่าตายนะ
ไม่ตกค่ะ ไม่ตก
นี่เห็นไหม
โอ้นี่ไงโผ
ผ่านผ่านผ่าน
โดโถ บอกแล้ว
ผ่าน
ทวนลมหน่อย
นั่นแหละ
โหลมมาดี
โอ้ลมแรงนะเนี่ย
สวยออฟออกขวา
โปรอนันต์ค่ะ หลุม16พา5แล้วตีข้ามน้ำนะคะ ระยะ230หลา อ๋อสวยค่ะ โอเค
โอ้โห กดลูกเป็นนิดนึง หน่วยช็อตสองครับ โอเค เฟดครับเฟดเข้า โอเค สวยว่ะ ช็อตสอง ออฟช็อตสองนะครับ
มีลมด้วยนี่หว่า ใช่ป่ะ
ตัวหนอมครับ
นี่ไงหลังหลุมลง
โอเค พี่ยศ สวยเข้าวงพอละ
พี่ยศบอก ขึ้นแล้วก็ลง
เยี่ยม เยี่ยม
ขึ้น
ไม่ไหล
ลงมานี่ <laughs>
สวยสวยเก่ง
ไม่กล้าดัน
วิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีไม่ถึง
เบาตกหลัง
โดดให้ลงให้ลง
ไอ้เกียร์ขึ้นมา ผมก็ไม่กล้าดันเพราะไม่ลงมันไปนู่นเลยนะ
ลงหลุมไหมโอ้โหย
เป็นหน่วยเซฟไปแล้วเลี้ยวแล้ว พอน้อม พัดพาครับ โอเค
โอ้ยมาผ่าได้โชคดี หนึ่งสาม
พี่ยศครับ ครับ เข้ามาหลุม18นะครับเข้าหลุมแรก ก็มีทั้งเบอร์ดี้มีทั้งพานะครับ แต่ยังไม่หนำใจ โน่นนะครับ เป็นคลับเฮาส์แล้วก็หลุม
ออกขวาด้วยออกขวา
โอเค
ลม
เอาอะไรแหละได้โอเค
ดีวันนี้นี่ play safe
ไม่ play safe หรอกตีผิด
หลุม18
นี่มันไป
ออกขวาอีกนะ
หนูจ๋าลูกมัน นี่
เฮ้ยครับ
นี่เราอยากตีให้ได้อย่างนี้แหละ
กระแทกเข้ามากลาง
พี่หน่วยช็อต2ครับโอ้โหอย่าให้ถึงนะพอ พี่ยศ ช็อต2ออกซ้ายไปครับ
ทะลุใช่ไหม
เวียงตามเวียงตาม
ปอนันค่ะ ช็อต2 90 หลา น้ำล้อมรอบกรีน
โอ้ย
ตกนา
สวยไว้10 40เป็นหน่วยช็อต3ครับ สวยสวยครับสวยพี่หน่วย โอเค
สวยงาม
ครับ พลหนอมยิงเบอร์ดี้ครับ
ดูดีมีอนาคต สตาร์ทมาแล้ว
ไม่ถึงครับไม่ถึง พี่หน่วย เซฟพาครับ เบาไหม เลี้ยวแล้วพี่หน่วยเลี้ยวแล้ว โอเค แรงแล้วลูกนี้ พัด
เซฟโบกี้ที่หลุม 18 ค่ะ ระยะ 1 คันธง
เอาลงแล้วเนี่ยลงแล้วเนี่ยโอ้ย โอเค โม่ไห่เยอะผมไป ลงไปเลย
อะไรวะยังมี
เซฟพาของโปรหนอมค่ะ หลุม 18
โอ้โห
โอ้ย